เตรียมพบกับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของแอคชั่นสตาร์ตัวพ่อเลียมนีสันกลับมาอีกครั้งในโปรเจกต์เดือดส่งท้ายปี Absolution คนสันดานเดือด นี่คือเรื่องราวของทักรับบทโดยเลียมนีสันอาชญากรที่เลวมาทั้งชีวิตที่คิดอยากกลับตัวกลับใจกลับไปคืนดีกับครอบครัวเพื่อไถ่โทษสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดในอดีตแต่วงการใต้ดินที่เขาพัวพันไม่มีทางปล่อยตัวไปง่ายๆเขาได้รับคำสั่งสุดท้ายจากหัวหน้าแก๊งอาชญากรซึ่งเป็นภารกิจที่เต็มไปด้วยอันตรายและเดิมพันสูงแต่เมื่อสถานการณ์บานปลายเกินกว่าที่คิดทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูรอบด้านและต้องหาทางสู้กลับหนทางในการล้างบาปกลับตัวเป็นคนดีมีทางเดียวคือเขาต้องล้างบางพวกมันให้สิ้นซาก
You crazy.
คอหนังแอคชั่นเตรียมเดือดไปกับภารกิจใหม่ของเลียมนีสันและยังเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรกกับอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างรอนเพอร์แมนต้นฉบับเฮลบอยในตำนานที่มาพร้อมกับงานกำกับสุดเฉียบของฮันส์เพเตอร์โมแรนส์ผู้กำกับที่เคยวาดลวดลายไว้ในหนังแอคชั่นโคตรดิบอย่าง Cold Pursuit ควบคุมงานสร้างโดยทีมโปรดิวเซอร์จาก Wanted และ The Magnificent Seven มายกระดับความเดือดของภารกิจนี้ให้พีคไปอีกขั้นอย่าทำให้โกรธอย่าทำให้แค้นเตรียมรับแรงกระแทกจากเขาให้ดี Absolution คนสันดานเดือด สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้